ไปบาดนี้มาเฮ็ดเมนูอาหารชั้นสูง มื้อนี้เฮาได้หยังแหน่มามื้อนี้
ได้สองอย่างเลย
สามอย่าง
นะ
สามอย่าง สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สู่ผู้สู่คน
สบายดี
โดยมื้อนี้น้องดีก็มา
เด้ อ
พักเฮียนเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มา
แม่น้อง แม่น้องกินไปไทยเลยบ่
ไปได้บ่ไปมื้อนี้บ่
ก็เห็นว่าไปรับ
คนละถามกัน
เห็นว่าไปรับล่าแม่ไม่อ้วนอยู่เลย
อ๋อแต่ละครูมาลาเฮาเสียเนาะ
อ๋อไปออกมา
ไม่สำคัญจิ
อืม อืมยังว่าเป็น
มื้อนี้ได้อาหารชั้นสูงพี่น้องเอ้ยไปบุกกับพี่นางหากะมาเนาะ
อืม
ได้ผักขาเล็ก ผักกีเล็กผักกะเล็ก <laughs>
ค่ะเด็ก
โอ้ยพี่ จะคอยตั้งสิตั้งแนวใดมันยังสิแจ้งคือสิบ่แจ้งบ่ได้ก็มาทางนี้กันเด้อ โอ้แจ้งอยู่ทางแจ้งบ่วะเคยแจ้งอยู่ เอาไว้ผักกีเล็กมาทางนี้
สาวเงินหายากบ่
อยากได้เนาะอาหารชั้นสูงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
บ่ทิ้งสาวไผ อันนี้เลย บ่ทิ้งมันเลย
กินบ่เอาไว้เคี่ยวบ่ต้ม
เอามาเลย
ไหนอะไร
เคี่ยว
อันนี้แล้วหายากก็
มื้อนี้ ได้ผักกะเล็กกับไร่อัน มะขามในพี่น้องเอ้ยมันสูงสูงแห้งตัวนี้ได้มาซำนี้
ขึ้นเอาบ่
กับแม่หมูแดง บ่แม่เนาะ
แล้วไปหาบึงก็ขามอีก
ได้อาหารชั้นสูงพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย
สบายดีเด้อพี่น้อง มามื้อนี้ พูดไป ต้มฮะ เบียกดาวเบียกใหญ่นะเบียกชั้นใหญ่ชั้นสูง อาหารกับอาหารชั้นสูงอ่ะ ในเบียกใหญ่เติบแล้วมันนี่ถือว่าใหญ่แล้ว <laughs> เฮ้ยพี่น้อง เด็กมาต้ม
ไปเลย โอเค
ไปตอนนั้นเลย ตอนในบ้านตอนพวกนั้น
เวลาจะเป็นน้อยๆแบบนี้เนาะจนทีนี้บ่เห็นนี่แบบ
กำลังปรุง
ใบอันใบใหญ่ที่ก็มีนะ
เนี่ยมันจะอ่อนค่ะ
เราถือผ้าไปสีห้ำลงก็แล้ว
สิบหายด้วยเราไผ่ไปนี่เลย
มัน เอาแบบว่าห้ามมันปรุงเลยดิมันท่านได้แบบว่าชิดกับชิดโบราณ
มื้อหน้าเข้าไปถือผ้าน้ำเนาะ เอาจน
เขาเห็นคนเขาไปหน้าเห็นคนเอาเลย
เขาว่า น้ำมองเฮียนแต่เก่าอะน้องเฮียนบ้าน
วิหน้าตัวไปทางสามแยกบ่คือว่าแวะตรงนี้ลืมเลยไปกัน
ได้ลงทางนี้
ตรงนี้บ่
ลงไปทางนี้แล้วมันก็มีทางหัวลงทางนี้
อืม
บ่อนเฮือนนั่นว่าที่ว่าเราก่อแต่บ่ทันได้สร้างมันนะวะ
จับ
ไปฮอดทางสามแยก
ไปหอนทางโอ้ผ้าก็เพื่อนอีก
เพื่อนไปหลังเขียวนี่
ใช่
เขียวข้างเหนือพุ่นเลย
อ่ะใช่มาเรียบร้อย
เอ้า มาอยู่ดิ
นี่รถจักรน่าจะเอาเขาแล้ว
จอดใส่กระจกเอาวิทย์จมูกจอด น่าเอาอีก มานี่ดีพวก ไป
ตายแล้วก็
โอเคโอเคบ๊ายบาย
บายอย่างไรหรอมานี่ยังสิบายบายอยู่หรอ
เอาละกายได้ปะ
นี่ฮะต้มมันเปื่อยว่าแต่เปื่อยมันอ่อนอยู่เนาะ
ต้ม จากสามน้ำ เอาเถอะสิป้าว่ามาคมๆได้อาหารชั้นสูงพี่น้องเอ้ย ยังบริกินยังเทื่อได้ปี
กินอยู่ หมองหนึ่งดิ
นี่
เดี๋ยวยามนี่หมองหนึ่งนี่นะ
ปี2024ได้ไพ่
กินก็แต่ยังสียังพุ่น
ปี2024ได้สะไพ่
ตอนนี้
ดีแล้วแกงขี้เหล็กก็ได้
ปี 2024 ยังทันได้กินเนาะ
มันจะชี ข่อยไปเกี่ยวข้าวไปจักช่วงข่อยไปเกี่ยวข้าวจักข่อยคงช่วงก็บ่ได้กินนะปี
แกงแล้วก็แบ่งปันมันเนี่ย
เจ้าก็ว่าเออแกงขี้เหล็กมันแซ่บเนาะ
บอกว่าลืม
เย็น
ว่าคือว่าบ่ให้ล่างให้ลิงคือว่าสิเอาแล้วบ่เอาบ่
มาโอ้ยเพิ่นว่าไปจอดแล้วเฮิงเติบ ล่างลิงอย่ารถครอบครัวเพิ่นว่า
อืม
ครับ ไปเฮิงเติบเพิ่นว่าไปเป็นชั่วโมงพุ่นแหละ
อืม
บัดหมอเอามาเพิ่นครับไปนั่นบัดหมอติดต่อหมอนั่นมา คักอยู่บ่แต่ว่าเออคักอยู่แล้วว่า
อืม
บัดหมอสิชื่อว่าทันได้มา
เออ
เฮิงเติบบัดหมอชื่อมาแล้วว่าบ่เอา
อืม
มาใครแต่หมอเตียงมาส่งสิจะช้าแน่ มาเตียงมาส่งฮอนห้านปตทฮะ ฮอนห้านอันนี้นะห้านก่อสร้างนะ หาเบิ่งกะโลกะเล่หั่นเด้อเด้อยู่ในหนึ่งโทรมาว่าบ่เอา บ่เอาก็ มีแต่เอาเมื่อนั้นแหละวะ บ่เอานะ โอ้ยทำอะไรมาไปฮอดเฮือนนะ ไปกลับเอารถอีก เอาแต่เช้าแท้นี่
มันพอดังกว่า แล้วก็โลมาติดละกัวนี่
ตัวนี้เอาหกกล่อง
คือฉี่เก่านะคือฉี่อันว่ามาติดอยู่กับคนนี้แท้
ที่ของน้ำนะ
อ่ะ
ว่าชื่อดอกไผ่ ดอกไผ่ติดถังเรือน ครับ มันบ่พอ หกดอกหนึ่ง เอาหกดอกข้าวขาวมาเพิ่นจะเอา
มาแต่หน่อยๆมันไม่เป็นไร
ไอ้พอดีแกงวันนึง เดี๋ยวมันเยอะเพื่อต้ม
ได้กำ
ไม่ว่าปั่นอะไรดิ
อาหารชั้นสูงลุงมานี่ ได้อาหารชั้นสูงมาก
ภูมิใจมันง่ายเพิ่นเนาะ
ภูมิใจไม่ง่ายเรียกบักง่ายๆนะ
นักห่วงขนาดนั้นเนาะ
นั่งวาง เบียบ้านไง
แต่มันนี่มากินชอย
คือสิภูมิใจแห้งเหรอเลย
ใจแห้ง เบียกบ้านไง อาหารชั้นชูอีก
ตลาดลากกินแล้วตะตะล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 ะน้องคนได้แล้วก็ไก่เติมแล้วกัน เพื่อลังเคียวคือ
ดีแท้ก็เห็นอยู่หมูแดงแล้วหาบ่อยากใกล้ที่เราอยากไปใกล้แล้วก็ได้
เราก็เห็นจากเลาะทง
เอ้ยเอามาเอาชงเนาะ
ขุดกระปูยังคักไข่
แม่ได้ดี
มื้อหน้าเขากับบัว
นะโฮมโฮมกูม่วงอย่างนั้น
นะขุดมาแกงจะพักขี้เล็กได้สองเงิน
นะ มาขอได้เลยดิ
หอยแค่นี้เนาะ
มันฮอนเดดดิ
หอยกระเป๋าได้ถอง
บ่ มันต้องกับเครียด
ฮะ
หอยกันกระเป๋าได้ถองอยู่ด้วยแล้ว
มาแบบได้ดิ
มากกว่าเลือกน้อย
มีทั้งหอยอันนั้นบ่
น้อยน้อยใหญ่เลือกเอาเนาะ
หลายแบบเลยเนาะได้
เอาจุกที่
เออ
เอานี่
อะไรกระปุกกระดูกนั่นใครอยู่ที่
พวกลูกเนี่ย
กระดูกงัวน่ะ
อย่างแล้ว
แล้ว
กระดูกควายที่ตู้เย็นเลยนะ
โมเมนทีมกรูงัวภาษาแบบแปลกเลยเนี่ยเขาได้เห็นเด้ในตู้น่ะ
ปลาแดกมาจัน
ควาย
ได้สิจักเนาะว่าแปลกเลยยัดเขาหัน
ไปแล้ว
ปลาแดกวะ
กระดูกควายก็แต่อัน เห็ดอันนะเดือนเก้าบ่ เอ้าเห็ดอันเมียนมันเป็นยังไงแดงคอมอยู่นะใช้แกงใช้ยังได้สิ
เฮตาโร่ตาโร่บ่โอ้คิดว่าเป็นกระดูกแค่ตรงยางไม่เฉยนะ
กูว่าเห็นกระปุกเปล่าตั้งมีเขาถิ่มบ่ มันไม่เน่าได้อย่างไรสมมติจ้อยใช้แกงให้เล็กเลยก็แซ่บ
ทำป้าพิงก็
ทำยัง ในอาหารอ่างอาหารชั้นสูงบ่
ว่าใครเราไปให้เรียกว่ามันนี่
เห็นนะ
เอามียังกินอยู่เพื่อนเล่านะ มาโทษไปนะก็เห็นผ่านเลยเนาะหรือว่าบ่เห็นนะ โอ้ ไปแล้วบ่ แต่ตอนไหนก็บ่เห็น
อ๋อขึ้นมา
บ่เช้าแต่โมงเช้า ฮะแต่ตื่น7 โมงก็บ่เห็น
สบายเลยเหรอปะ แล้วไปเรียกสบายเลยเหรอ
ดูอาการของน้ำบ่ ไปอยู่เรือน มีตู้ไปใช้ ไม่ได้ของห้อง เออเห็นแล้วว่าอยู่ว่าเราไปซื้อนี่อันชื่อหมอนเมื่อวาน มาสิโทรถามมันในเพื่อนตัวนี้บ่กระดูกอะ กระดูกยังกระดูกงอกระดูกยังไงนะ อืม ใส่แกงผักขี้เหล็กได้แกงได้ผักขี้เหล็กมา อย่าไม่กระดูกงัวกระดูกเงี้ยเสียแล้ว
เนี่ยอาหารชั้นสูงมาดิ
โอ้ยตัวเออท้องห้องดู โอ้
เอ้ยอยากหรือบ่อยาก
มันหาหับมันนี่แล้ว
อาหารชั้นสูงเดี๋ยวบ่
โอ้ยถึงจะได้
เออเออ อืม อืม หาแล้วล่ะจัดการค่ะ ประตูเลย
เฮ้ยดิ
ลูกหมูใช่ไหมเหลืองแสง หมู เออ คนแก่ของแตงมาขายใช่ไหม จะไปขายตลาดนัดหรือไปขายอยู่บุญเนาะ
บุญเท่า
เออว่าไปตลาดเลยจ้ะ อ้าวว่าของหัวต้มมันว่าไง
อืม
บุญใช่ปะ
อ้าวเงินบางอันตายไม่แห้งเลยเรื่องบุญนะ
บุญตายมีแห้งใจได้ปีเลย อันรถต่ำมันได้
3ปีที่เดียวนะ
เป็นยายชีนะ
น้ำนั่นคือซีนะ
ชีก็มันได้ อันเพื่อนเมียไปท่านป้องกันได้
ไปเรือนป่าตัวนะ
สีตุน
ชีตูน
เพื่อนป่าตัวไหนวะ
ป่าชีตัวนะ
เออทางพวก
ใกล้แล้ว ไปเพื่อนไปเที่ยงแล้ว
นี่อันนี้เอาไว้กินมื้อไหมอันนี้นะ
ด่างวัน
เราว่าไปหาตามพ่อเราว่าพ่อเราเป็นปอบ
บ่ล่างก็ได้ค่ะต้ม ต้มแล้วก็ล่าง
ปิดชะม้อยเลย
พอว่าเป็นปอ
พ่อเป็นปอบ ไปอยู่บ้านเลยเขาตัวมันนะเขาว่า เรา ห่วยเลย
ก็ตัวภาษาละวันคือกันเลย ไปต้มกันเริ่มเลย
ไป เอากินได้จ้ะ
เจ้าเฮ็ดเว้าไว้กินมื้อนั่นมื้อนี้เฮ็ด กลางมันแข็งบ่แข็งกัน
เอา มันยาก ไปพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้แม่บุดแดงมาเนาะ ยังไม่ได้ตายเลยพี่น้องเอ้ย มีไข่มาหน่อยหนึง ไว้ใส่ อันนั้น ไปต้มบัดนี่ นี่หมักโมพี่น้องเอ้ย หมูแดงนะไว้นี่ได้ป่ะพี่น้อง
อันนั้นไพ่ว่าสิพัดเสียงลืมเลยว่าตัวมาเนาะ
เอ๊ะ
ไพ่ติ๊กหมากเย็นหน่อย ขางเรามาไว้ว่างอยู่โบอยู่หมองไพ่ล่างเถื่อน
มื้อก็ต้องสั่งมา
เดี๋ยวไพ่ใช้น้ำเดี๋ยวมันเน่าแล้วแก
เราบ่ลืม
ล่างเลย
กินบ่ของโม
แต่พากันกิน พาเลย เจ้าบองขึ้นไป
บ่ละไผ
อือหือ เจียวเจียว
บ่
อุ๊ย ไปพี่น้องเลยต้มใบก่อนไปเนาะ เพื่อพอดีจืดก็โดนเติบแล้วนี่ก็บ่ายเลยน่าสิมื้อแรงเพื่อสิได้กิน มันมื้อแรงบางทีก็ บ่หิวข้าวปานใดก็สิบ่แกงเนาะไว้แกงมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย จักยามใดเนาะไป กินหมกโม่ก่อนไหมน้องดีพาหมกโม่เด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้เพิ่นก็มาซอย เวียกมาดิดมาหยังแหละอยู่ห้านอีหยังเนาะ หกหกเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาดิดอยู่ห้านอีหยังนี่แหละเพิ่นพักเฮียนเนาะเพิ่นอาทิตย์หนึง สิได้ไปเข้าโรงเรียนอีกพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้กินหมักโมพี่น้องเอ้ย แดงคักคักพี่ยามเที่ยงเย็นจะจ่อยแช่ตู้เย็นไปเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเลยเด้อเพื่อนพี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะก็คำว่าสบายที่สวัสดีพอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย